สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับอิซาเบลล่าสาวอุบลคนโก้นะคะ วันนี้ก็มีข่าวสุดช็อกโลกนะคะ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ดิฉันก็ขอแสดงความเสียใจเกี่ยวกับแฟนเพลงนะคะ ทั่วโลกนะคะ ที่เพิ่งสูญเสียนะคะ นักร้องชื่อดังนะคะเลี่ยมเพย์นนะคะ อดีตสมาชิกวงบอยแบนด์ชื่อดัง One Direction ที่เสียชีวิตในวัย 31 ปี หลังถูกพบร่างไร้วิญญาณที่โรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงบัวโนสไอเรส ประเทศอาร์เจนตินา โดยมีรายงานว่านักร้องชื่อดังชาวอังกฤษพลัดตกจากชั้น 3 โดยตอนนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบและสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงสาเหตุของการเสียชีวิต โดยไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะคะเลี่ยมเพย์นนะคะเพิ่งเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลการกุศล Soccer Aid นะคะในฐานะกัปตันทีมชาตินะคะ และนับเป็นแฟนตัวยงของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะคะสโมสรในบ้านเกิดที่เจ้าตัวเชียร์ตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะ และดิฉันนะคะก็ได้ไปสืบหาในทวิตเตอร์นะคะ แล้วก็ใน Facebook ไปอ่านคอมเมนต์ต่างๆ นานามานะคะ ดิฉันก็ไปเจอหลักฐานหลักฐานหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าตำรวจเข้าไปในห้องนะคะ พบทีวีนะคะแตกนะคะ ซึ่งอาจจะมีการทะเลาะวิวาทกันอยู่ข้างในนะคะ หรืออาจจะมีปากเสียงกับใครบางคน หรืออาจจะ มีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ เขาพบอุปกรณ์การเล่นยานะคะ พบสิ่งและสารเสพติดนะคะ เป็นอุปกรณ์คล้ายการเล่นยาพบฟอยล์หรืออาจจะเป็นสารเสพติดชนิดหนึ่งในห้องนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่ออกมาการันตี 100%นะคะ ว่าจะเป็นสารเสพติดชนิดไหนนะคะ แต่ตำรวจเขาได้ถ่ายรูปออกมาแล้วว่า พบนะคะ สารเสพติดอยู่ข้างใน ตอนที่ว่าขณะเกิดเหตุนะคะ ก็ทางโรงแรมนะคะ ก็ได้โทรไปหาตำรวจนะคะ ก็ให้มาดูศพชายคนหนึ่งนะคะ ที่เพิ่งตกมานะคะ เสียชีวิตจากชั้น 3 นะคะ และ ดิฉันก็จะโชว์ให้ทุกคนเห็นนะคะ ว่าข้างบนนะคะ จะมีวิดีโอนะคะ ที่ว่าจุดตกนะคะพลัดตกลงมาจากชั้น 3 นะคะ แล้วก็เป็นรูปห้องรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดิฉันก็ยังไม่ออกมาการันตีนะคะว่าอันนี้เป็นข่าวที่น่าเชื่อถือได้หรือไม่ที่ว่ามีสารเสพติดในห้องนะคะ หรือว่ามีการทะเลาะวิวาทหรืออาจจะมีอะไร หรืออาจจะมี something อยู่ข้างในนะคะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ดิฉันก็ขอแสดงความเสียใจกับข่าวที่เกิดขึ้นนะคะ สุดช็อกโลกมากๆเลยนะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจเกี่ยวกับเรื่องนี้และแฟนเพลงทั่วโลกนะคะ ดิฉันตื่นขึ้นมาดิฉันก็ช็อกโลกมากๆเลยนะคะ ไว้อะไรยังไงนะคะ ก็ ไว้เจอกันรอบหน้านะคะอิซาเบลล่าสาวอุบลคนโก้นะคะ ก็ขอลาไปแค่นี้ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ กับนักร้องคนนี้นะคะ ทั้งหน้าตาดีทั้งโอ้โห อนาคตไกลไม่น่ามาเสียชีวิตเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันนะคะ